จะถามถึงอยู่คนหนึ่งไหม
ใครครับ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคะ
อ๋อใช
พี่ก็เขียนมาอยู่นะ
่ ใช่
คุณยิ่งลักษณ์เกิดวันที่ 21 มิถุนายน 10 นะคะ
ครับ
อายุคุณยิ่งลักษณ์เวลานี้ก็คือ 57 แล้วล่ะ
ครับ
57 ปีนี้เขาบอกสิ่งที่หวังจะพลิกล็อกเขาก็สะดุดเขาก็อยู่กับอารมณ์ที่ทำให้ใจระทึกเหมือนกัน
อืม
ปี 57 นี่นะแล้วก็เดือนกุมภานี่จะถูกกดดันมากแล้วเมษาอยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้จะทำยังไงถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาต้องหนี ทางไอ้ธรรมชาติถูกไหมฮะ
ครับ
คราวนี้ไม่รู้เขาจะหนีไปไหน
เอ้า
ผิดหวังกดดันมาก
เขาอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอาจารย์บอกเขาจะหนี
เขาไม่ได้อยู่ต่างประเทศเขาอยู่ต่างประเทศ เขาไม่ได้อยู่ต่างประเทศแล้ว
อ่ะนี่เป็นตามข่าวลือหรืออาจารย์ดูจากตัวเลข
ฉันรู้จากตัวเลข
ไหนตัวเลขไหน
ทำไมเมษาเขาต้องมาเจอเรื่องกดดันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชก็นี่ไงฉันเขียนฉันอุตส่าห์เขียนมือไม่มีใครพิมพ์ให้ฉันนะคะ
อ๋อ
ฉันเขียนมือเพื่อจะเอามาพูดเพื่อจะเอามาอ่านเพื่อจะเอามาท้าทายให้ลูกรู้ว่าวิชานี้มันคือฟ้าลิขิต
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถึงฉันจะทายก่อนล่วงหน้านะถึงจะมองดูว่าทายล่วงหน้ามันไม่มีเหตุไม่มีผลเดี๋ยวเหตุผลมันก็เกิดตามตัวเลข
อ๋อคือทุกอันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันมารวบยอดอยู่ในเดือนเมษาหมดเลยดวงคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาคุณสมศักดิ์คุณยิ่งลักษณ์อันนี้หมายถึง คนที่อยู่ในฝั่งรัฐบาลรวมทั้งคุณ พิธาถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็ถือว่ามีบทบาททางการเมืองมากโพยังมาอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลยังรุก แต่คำทายของท่านอาจารย์วิสาระเนี่ยนะครับ เหมือนกับจะบอกว่า จะไปกันทั้งแผงซึ่งน่าจะไปด้วยวิธีผิดปกติสุด
ตั้งแต่กุมภานะยิ่งลักษณ์กุมภานะ
ครับ
กุมภานี่เอาเรื่องแล้วนะ พอเมษานี่นะเรียบร้อยไม่มีแผ่นดินอยู่
ไม่มีแผ่นดินอยู่
ใช่
แสดงว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วความหมายของอาจารย์แบบนี้
ค่ะ
นะครับ